เออไม่อีกลูก โอ้โหวายสองตัวแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับไม่อีกลูก โอ้โห scatter ค่ะตัวเดียวเองนะแม่เสียดายสองร้อยแปดสิบบาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อยากให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะเพื่อ
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับช่องไอ้ยักษ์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 กับช่องไอ้ยักษ์นั่นเองนะครับทุกคน มาวันนี้เราอยู่ค่ายจินรินะครับผมกับเกม Bonus Hunter นะครับทุกคน มีคนบอกให้ผมลองเล่นเกมนี้ให้ดูหน่อยนะครับทักมาบอกเลยนะทางไลน์แอดของผมนั่นเองนะทุกคนอยากให้ผมเล่นเกมไหนเล่นเกมแบบไหนบอกผมได้นะทุกคนนะครับมาคุยกันได้นะมีอะไรกิจกรรมอีกเพียบเลยนะครับ มาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูอัตราการจ่ายกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม ก็สัญลักษณ์กรอบทองเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นตัว Y นะเมื่อมีตัวเชื่อมแล้วตัว Y ก็จะเป็นตัวนี้นะทุกคนแล้วก็ อ่า scatter เนี่ยเมื่อเข้าสามตัวเนี่ยจะได้ free spin สิบรอบนะทุกคน scatter จะเป็นรูปดาวแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็อัตราการจ่ายเยอะสุดเนี่ยจะเป็นทองคำหมวกรองเท้านะครับแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรขวด ขวดแอลกอฮอล์บอ เออขวดแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็รองลงมาตามลำดับเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับอัตราการจ่ายก็คือซ้ายไปขวานั่นเองนะจ๊ะ แล้วเกมนี้น่าจะมีซื้อ future หรือว่า free spin ด้วยนะทุกคนกระทุน สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับ มา ผมจะบอกตลอดนะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเป็นเงินจริงที่ผมเล่นจริงเจ็บจริงโดนจริงกินมาม่าทุกเดือน นะเดือนไหนได้ก็กินชาบูหมูกระทะอืมเป็นไง มา มาหมุนเล่นๆให้ดูก่อนเลยดีกว่านะทุกคนว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ แต่ว่า หมุนไปน้องยังไม่เข้าหนึ่งคูณหนึ่งแล้วเปลี่ยนเป็น y คูณสองแล้วเปลี่ยนเป็น y ไหมอืมไม่ใช่กรอบทองเนี่ย ก็จะมีตัวคูณนี่ด้วยนะทุกคนก็หนึ่งสองสามสี่ห้าไปเรื่อยๆนะอาจจะนะครับผมหนึ่งคูณหนึ่งมาแล้วคูณสองเปลี่ยนเป็น y มาตัวเชื่อมมาลูกมาตึ๊ดอ่าสวยคูณสี่ไปมา y เข้าอีกเร็วนะโอ้โหไม่ใช่คูณสี่นะเสียดาย ไป คูณหนึ่งคูณสองโอ้โหคิวแถวหนึ่งไม่เข้านะครับน่าเสียดายนะมาเลยคูณสองมาโอ้โหไม่คูณนะ เฮ้ย เฮ้ย scatter เอ้ย อืมขาดตัวหนึ่งนะทุกคน เฮ้ย เปลี่ยนเป็น Y แล้วไงต่อคูณปั๊บคูณสองมาอึ๊บปึ๊บมาต่อฮึบเป็น Y ฮึบสิบมาสวย คูณมาอีก มาอีกคูณห้าไปแล้ว โอ้ แม่อยากรู้เหลือเกินนะนอกจากคูณห้ามันจะเป็นคูณอะไรสูงสุดนะ ถ้ามันไหลยาวๆเนี่ยดูเรื่องเลย บอกก่อน มาแล้วรองเท้าเปลี่ยนเป็น Y โอ้โหแบบนี้เต็มคาราเบล Q แถวหนึ่ง โอ้โหไม่มีนะเสียดาย แม่ เสียดายจัง แล้วน้องแดกกูไปอีกแล้ว มาเลยเออสวยลูกอืมไม่คูณเสียดาย Q ทองโอ้โหแถวสามไม่มีทองแม่ ก็อย่างว่าทองขึ้นราคาเฮ้ย มา เปลี่ยนเป็นวายซะหนูแล้วไหลลงมาสวยลูกแรงมาอีก โอ้ my god เพิ่ม bet หน่อยดีกว่าทุกคนเป็น bet ห้าสิบเนาะ ชึบ ชึบเออเปลี่ยนเป็นวายลูกมา ไหลต่อ ไหลไหมล่ะโอ้โหไม่ไหลนะ ค่อยๆไปแล้วกันนะทุกคนวันนี้ เจเต็มแถวแบบนี้หวานเจี๊ยบ สามสิบบาทเอามาให้กูทำใหม่เนี้ย เฮ้ย bet ห้าสิบนะเว้ย แม่แล้วบอก Bonus Hunter นะ กูจะอ้วกกับชื่อ ไรมาลูกเออเปลี่ยนวายแล้วสวยโอ้ไม่มีตัวคูณเลยอะอะไรวะ เลือกเกินนะมึงนี่ โอ้โหบวกเปลี่ยนเป็นวายลูก ชึบตัวเชื่อมมา ไหลลงมาอีกตัวคิวโอ้ยไม่เข้าอ่ะ มาไหลลงมาตรึงเออสวยไหลลงมาอีกตรึงโอ้โห bet ยี่สิบดีกว่าทุกคนเชื่อผมดิ ห้าสิบรู้สึกว่าโอ้ยขยับ bet ปุ๊บเต็มจอ สงสัยเต็มตีนอืม มาอีกวายมาอีกเออสวยคูณห้ายิงปัง คูณต่อเปล่าโอ้โหเมื่อกี้ไม่คูณนะเสียดาย แม่ มา เอ้ย ไหลมาลูกโอ้โหไม่ไหลโอ้ยเซ็งจังวะ และ scatter ก็ไม่เข้าไว้สักทีเนี่ยคืออะไรคูณมาแล้ว น้องแดกกูไปพันกว่าละ คิดว่าไง เออทอง คิวไม่มานะคิวแถวหนึ่งโอ้โหไม่มาแม่งเสียดายว่ะ ไหลลงมาลูก แมว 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 แมวปึ้ม คูณสองคูณสามอืม ได้แค่สิบบาท แม่อะไรจะขนาดนั้น มาทุกคนเดี๋ยวผมลองซื้อให้ดูก่อนเลยนะครับ เอาเป็น bet ยี่สิบแล้วกันซื้อเก้าร้อยเนาะ มา จะซื้อให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงยิงปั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 งเออ scatter scatter เข้าเฉยเลยอะเปล่ากูซื้อเนาะอันนี้ มาแล้วดิ free game เอา ดึงอะไรขึ้นมาอืมตรงกลางสงสัยมีอะไรแน่นอน นับหนึ่งสองสามต้องนะโมพร้อมกันนะโมไป ไป ไป โอ้โห my god ตรงกลางนี้จะเปลี่ยนเป็น Y แล้ว Y มาอีกสวย K มาลูกแถวหนึ่งโอ้โหไม่มา มาไม่เป็นไร คูณสี่ คูณห้า มาคูณหกมา คูณเจ็ดมา เออคูณแปดมาลูก โอ้ได้แค่คูณเจ็ดคูณแปดนะ สองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะทุกคนกับสามหมุนสุดท้ายมาคูณแปดแล้วคูณเก้าแล้วเออคูณสิบมา เออคูณสิบเอ็ดมาลูก โอ้ไม่เข้าคูณสิบเอ็ด สิบเอ็ดโอ้สามร้อยแปดสิบสามบาท ซื้อไปเก้าร้อยนะไอ้ห่าลากจะไส้แม่ง เลือจะเชื่อ จบแล้วเออแปดสิบบาทวายมาคูณเออมาอีกลูก เออมาอีกลูก โอ้โหวายสองตัวแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับมาอีกลูก โอ้โห scatter ค่ะตัวเดียวเองนะแม่เสียดายสองร้อยแปดสิบบาท วงนอกน่าจะเข้ายากนะ scatter นะผมดูจากทรงแล้วถึงจะสามตัวก็เถอะแต่น้องเขาไม่แจกเลยนะทุกคน แอบเสียใจนะนี้ วายคูณมาลูก คูณมาเออ ไม่ไหวละ เริ่มโมโหละ bet ร้อยไปเลยแล้วกันให้เด็กมันดูนะ มาเปลี่ยนเป็นวายลูกมาสวยแก้วน้ำมาสิสวยไม่มา สองร้อยโอ้โหเจ็ดเค มาอีก ไหล ตังกูเริ่มไหลละเริ่มไหลหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เจมาอีกคูณอีกสิบมาแถวสองไม่มีนะเสียดาย เจมาอีกลูกเออคิงแถวหนึ่งโอ้โหไม่มานะ ไม่ ถ้า scatter เข้า bet ร้อยนี่ผมบอกเลยนะพันโลแตก นะเจมาเปลี่ยนเป็นวายอีกมา ไหลมาเลยนะว้ายกู bet ทีละร้อยกูได้ทีละยี่สิบบาทไอ้ห่า แม่แม่งเอ้ย ผมว่าถ้าเข้าไหลแบบรัวๆนะเข้า scatter ผมว่าน่าจะมีสิทธิ์รวยนะเกมนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ น่าจะแตกยับนะ แตกยับนะโอ้แต่รู้สึกว่า วันนี้ เราไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราเลย จะฟ้องคุณหญิงแม่นะทุกคนว่าเราไม่จ่ายเลยเรียบร้อยนะหมดตูดไปตาม step โอ้ยปวดหัวเลยว่ะทุกคน เราต้องกินมากๆแล้วใช่ไหมเนี่ยเดือนนี้อืมอืม <gasps> ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนสำหรับเกมนี้นะ ผมบอกไว้ก็เนื้อเล่นอย่างมีสตินะผมไม่หัวร้อนนะผมมีได้มีเสียปนกันไปนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ไอ้ยาขอตัว ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ยักษ์คนนี้ด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย